สนับสนุนโดย เซเว่น อีเลฟเว่น Butter Bear เพื่อนที่หิวใจใกล้ๆคุณ
พาคุณผู้ชมนะคะไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอุบัติเหตุทางภาคการบินของสหรัฐอเมริกาค่ะแต่ครั้งนี้ยังไม่ได้ขึ้นบินเป็นเหตุการณ์ที่ปีกของเครื่องบิน เจแปน แอร์ไลน์ นะคะไปเฉี่ยวชนเข้ากับปีกของเครื่องบิน เดลต้า แอร์ไลน์ ที่สนามบินซีแอตเทิลในสหรัฐอเมริกาทำให้ต้องมีการเร่งอพยพผู้โดยสาร หนึ่งร้อยสี่สิบ คนที่อยู่บนเครื่องบินของ เดลตา แอร์ไลน์ ออกมาเป็นการเร่งด่วนค่ะทาง เอฟ เอ เอ ของสหรัฐได้สั่งระงับเที่ยวบินเพื่อนำไปสู่การตรวจสอบและป้องกันความสูญเสียเกิดขึ้นทันทีโดยสำนักงานการบินแห่งชาติสหรัฐหรือว่า เอฟ เอ เอ รายงานว่าตอนนี้กำลังทำการสอบสวนเหตุการณ์เครื่องบินชนกันที่สนามบินนานาชาติซีแอตเทิลในรัฐวอชิงตันของสหรัฐเหตุการณ์เกิดขึ้นในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีตามเวลาในสหรัฐโดยเกิดเหตุปีกขวาของเครื่องบินสายการบิน Boeing บี เอ เอ็น เจ็ดแปดเจ็ดเก้า Dreamliner ของ Japan Airlines เที่ยวบินที่ เก้าสองศูนย์หนึ่ง ที ไปชนกับส่วนหางของเครื่องบิน เจ็ดสามเจ็ดแปดร้อย ของสายการบิน Delta Airlines ในขณะที่เครื่องบินทั้งสองลำกำลังขับเคลื่อนอยู่บนภาคพื้นดินที่สนามบินซีแอตเทิลดังกล่าวทำให้ปีกขวาของเครื่องบิน Japan Airlines นั้นเสียหายค่ะส่วนกรณีของเครื่องบิน เดลตาแอร์ไลน์ ซึ่งมีผู้โดยสารประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คนถูกชนในขณะที่กำลังรอทำการละลายน้ำแข็งออกจากตัวเครื่องบินเพื่อจะเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางก็คือเปอร์โตวาลาตาส่วนเครื่องบิน เจแปน แอร์ไลน์ ค่ะเพิ่งลงจอดที่สนามบินที่เกิดเหตุเนื่องจากว่าเดินทางมาจากกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นทำให้ทางเดลต้าแอร์ไลน์ค่ะต้องย้ายผู้โดยสารทั้งหมดออกจากเครื่องบินลำที่ถูกชนแล้วก็เปลี่ยนไปใช้เครื่องลำอื่นและเดินทางต่อไปเพื่อความปลอดภัย ภายหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นะคะทำให้ เอฟ เอ เอ สั่งระงับเที่ยวบินบางส่วนออกจากสนามบินที่เกิดเหตุ เหตุการณ์เครื่องชนกันในครั้งนี้เกิดขึ้นเพียงหนึ่งสัปดาห์ค่ะหลังจากที่เครื่องบินสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์ชนกลางอากาศกับเฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอคของกองทัพสหรัฐในกรุงวอชิงตันดีซีส่งผลให้ตกลงไปในแม่น้ำโปโตแมกส่งผลให้ผู้ที่อยู่บนเครื่องทั้งหมด หกสิบเจ็ด คนเสียชีวิตและยังไม่สามารถกู้ร่างที่ตกลงไปในแม่น้ำขึ้นมาได้ทั้งหมดด้วยค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ